สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิก วันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวม สามหน่วยในงวดของวันที่ สามสิบ นะคะ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้มาแบ่งปันนะคะ ชุดสรุปให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมฝากคำเตือนเช่นเคย แนวทางตัวเลขนะคะได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะคะพี่ๆ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ๆสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ สำหรับท่านใดที่มาเสี่ยงโชคเมื่อวานนะคะน้องแอดยินดีด้วยนะคะ ให้เด่นที่สี่ ห้า หกนะคะ ตัวเด่นของเรานะคะก็มาทุกตัวนะคะ แค่สี่เข้าไปอยู่ในหลักร้อยนะคะพี่ๆเมื่อวานนี้นะคะ ให้ไปฟันวิ่งลูดห้านะคะ เม็ดเดียวเมื่อวาน ก็แนวทางที่น้องแอดเจาะเข้านะคะพี่ๆมาในตัวเน้นตัวเจาะเลยนะคะ ห้าแปดแปดห้า มาในรอบปกตินะคะ โอ้โหเข้าไปห้าแปดตรงๆเลยนะคะ ก็แสดงความยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ แล้วก็มาเข้ารอบ วี ไอ พี ด้วยนะคะ วี ไอ พี นี่เขาออก แปดห้านะคะพี่ๆก็มาในตัวกลับนะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ ท่านใดที่นำไปเสี่ยงโชคเมื่อวานนะคะสำหรับรุ่นวิ่งที่ห้านะคะ แล้วก็เจาะ เข้า ห้าแปดแปดห้านะคะพี่ๆสำหรับ ของ เมื่อวานนะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะพี่ๆ ของวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาตามเลยนะคะ เมื่อวานนี้ก็แสดงความยินดีกับทุกท่านที่มีโชคลาภด้วยนะคะ วันนี้น้องเอสเด่นที่สองสี่ สองสี่แล้วก็ สองสี่แล้วก็ ห้านะคะพี่ส่วนท่านใดชอบวิ่งลูดน้องเอสเน้นไปที่สอง ก็จะมี สองสี่ สองห้า สองแปด สองแปดแล้วก็ ศูนย์ ศูนย์สองนะคะพี่ๆ สำหรับแนวทางในชุดเน้นนะคะ กันไปที่ สอง สองเก้า แปดเก้า แล้วก็ สี่ สี่แปดนะคะพี่ๆสำหรับตัวกันนะคะสามตัวเม็ดเดียววันนี้น้องเอสให้ไปก็จะเป็นห้า สองสี่ แล้วก็ สี่ ห้า สี่ห้า สอง นะคะพี่ๆสำหรับท่านใดชอบนะคะตัวนี้ห้านะคะ ก็ขอให้มาในตัวเจาะตัวเน้นก็แล้วกันนะคะพี่ๆชุดเน้นของเรานะคะวันนี้อันนี้ตัวกันนะคะ ก็ขอให้มาก็แล้วกันนะคะพี่ๆขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีนะคะ สำหรับแนวทางวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะพี่ๆขอให้โชคดีปังๆรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ